สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาชมสวน หมูซีเนาะค่ะสวนอันแม่น้อยนี่ค่ะแม่น้อยเจ้าของสวนด้วยเนาะนี่เพิ่นลกหญ้าอยู่นี่ค่ะเดี๋ยวสิว่าบ่บ่ฮู้ว่าเจ้าของสวนเป็นไผเนาะแม่น้อยจ้ะแม่น้อย มะเขือเบิ่งมะเขือแม่น้อยงามงามมะเขือพันธุ์หยังแม่น้อยคืองามแท้นี่น้าน้อย
น้ำหยศจ้ะน้ำหยศ
โอ้น้ำหยดบ่จ้ะเบิ่งพี่น้องเบิ่ง อุ้ยเป็นหน่วยเต็มเลยจ้ะ ปลูกอันนี้หลายเติบอยู่นี่นี่แล้วก็ แม่น้อยแล้วก็ได้ซุปขายเนาะนะคะบางทีเราก็ขายเป็นเป็นลูกเนาะค่ะนี่เป็นลูกบางทีเราก็ขายซุปขายค่ะ ยางงามจ้ะบุ้ย มะเขือน้ำหยดเพิ่นว่า หลายเติบอยู่นี่นี่ ว่าแม่นที่หลายเป็นร้อยสองร้อยต้นอยู่บ่นี่เนาะ
แม่นรถไม่ปลูกอีกสองสามร้อยเท่า
อืมปลูกอืมแม่น้อยบอกว่าปลูกอีกก็มี โอ้มะเขือยางงามจ้ะพี่น้องโอ้ย เบิ่งจ้ะมะเขือมีแต่งามเลยจ้ะนี่ กำลังจอลูกเต็มเลยนี่มะเขือนี่คันแม่นปลูกนี่ได้กินโดนแน่เนาะแม่น้อยเนาะ
แม่น
ได้กินโดนได้กินหลายสุด คือบักคือคือบักพริกนั่นล่ะคือบักพริกนั่นล่ะ
หลายเดือนหลายเดือน ดูแลไปเรื่อยๆเดี๋ยวโดน
ดูแลไปเรื่อยๆได้กินออกดอกออกผลเมืองติดจ้ะลูกขาวไปตานี่เนาะค่ะเป็นตะซุปข้างนี่ค่ะ เป็นตะกรอบเนาะค่ะกินกับตำปน โอ้ยงามจ้ะพี่น้องงามงาม กำลังออกดอกออกหยังเต็มเลยจ้ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆเลย มีแต่ลูกใหญ่ๆ นี่แหละ ผู้ใดขยันก็ได้กินทั้งได้กินได้ขายนี่แหละเบิ่งจ้ะ กำลังจอดอกเต็มเลยนี่ จอดอกจอผลเต็มเลยจ้ะ สวยงามมากๆเลย แต่ลูกกำลังอ่อนๆเลยจ้ะ อู้ต้นใดก็กำลังอ่อนๆกำลังงามๆเลยจ้ะนี่อู้ ยางงามจ้ะ สวยงามเลย ต้นบักพริกก็มีเนาะเบี้ยพริกก็มีเนาะค่ะนี่ เบี้ยบักพริกก็มี อุ้ยนี่เบี้ยผักอีตูบนต้นนี้มีหอดผักขมเนาะพี่น้อง ผักขมก็มี ผักขมก็มีนะจ้ะเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมจ้า